Kick.
เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ <laughs> วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมเจ้าเก่าครับผม โพสห้องนั่งเล่นเกมกันเช่นเคยนะฮะ พอดี PUBG อัปเดตใหม่ผมก็ <laughs> ลืมไงไม่ได้ดูก็เลยไม่ได้โหลดอะไรมาเลยเพราะว่าที่โรงงานจะมีเน็ตค่อนข้างแรงกันนิดนึงนะฮะ อันนี้ผมก็ใช้เน็ตมือถือเล่นไปก่อนเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่าเน็ตมือถือหรอกเน็ต Wi-Fi จากมือถือของน้อง <laughs> กลัวจะไม่ได้ลงคลิปครับก็ต้อง รีบๆก่อนละครับ นาทีนี้อะไรก็เอาก่อนละครับ เห็นไหมครับเน็ตไม่ค่อยจะแรงแล้ว ยังไม่ได้ทำอะไรเลยล็อกอินใหม่แก <laughs> ได้อยู่เหรอ โอเคครับตอนนี้ผม แผนที่ก็มีไม่เยอะนะครับไอ้ที่เพราะว่ายังไม่ได้โหลด เนี่ย ยังไม่ได้โหลดอะไรเลยเห็นไหมล่ะ ก็ใจร้อนครับนาทีนี้ก็ต้องขอเล่นด่านอีเลนเกลนี้ไปก่อน ผมจะต้องหยุดพวกนี้ก่อนนะเพราะว่า ไม่งั้นนี่ กลัวแบบว่าเล่นเกมไปเล่นเกมมากระตุกอะไรอย่างงี้ เน็ตไม่ค่อยแรงก็ต้อง ทำใจแล้วครับ ไปคู่ดีกว่านะครับ เลือกไม่ได้แล้วครับ อ้าว แผนที่ยังต้องโหลดอีกเหรอ โอ้โห แล้วนี่จะ ลงคลิปได้ไหมเนี่ย เฮ้ยขอเล่นก่อนสักตาไม่ได้เหรอ โอ้ยได้อยู่นี่หว่า โอเคครับเพื่อนๆ <laughs> มาดูนะครับว่า ครั้งนี้จะเป็นยังไง เราจะสามารถ ฆ่าได้หรือเปล่านะฮะ รอบที่แล้วไปเจอที่ปั๊มน้ำมัน ตาย ต้องดูว่ารอบนี้จะ สามารถสังหารได้หรือเปล่านะ รู้ว่าการทำงานยากลำบากผมก็ยังดิ้นรนแต่ลงคลิปให้ได้ เห็นผมทำงานลำบากขนาดนี้ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆที่น่ารักทุกคน <laughs> นี่ครับ ไม่มีอะไรมาก ลงไปเดี่ยวเลย โอเค หมอกลงเหรอ เฮ้ย แผนที่ยังไม่อัปเดตไม่จะมีซอมบี้ด้วย กราฟิกเป็นไงครับมือถือแค่นี้ผมก็ว่าพอเล่นได้นะ Oppo A5s เอง เนี่ย มันก็ไม่ว่าแหลกอะไรมากหรอก ไป ตามเพื่อนนะครับ ที่ที่เล่นประจำ เฮ้ยข้างหน้ามันมีภูเขาไฟเหรอ มันมีจุดใหม่ปะอ๋อไม่ใช่อันนี้มัน ซาวเบอร์ซาวเบอร์ซาวเบอร์ เสียง ออกเสียงไม่ได้ ไม่ผ่านนะเนี่ย โอเคเพื่อนเราจะพาไปไหน น่าจะซาวเบอร์ซาวเบอร์มา ไปลุยกันเลย มันหลุดหรือไงวะน่ะ <laughs> เพื่อนน่าจะหลุดนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าหลุดเขาหลุดหรือเปล่า ไม่หลุดนะ ผมมาตรงนี้ดีกว่าซาวเบอร์ไหม เฮ้ยเพื่อนหลุดว่ะ ไม่เป็นไรครับ เฮ้ย มาเหมือนกันว่ะ <laughs> เราเอาปลอดภัยไว้ก่อนนี่ก่อนนะ เดี๋ยวคลิปจะสั้นไป เดี๋ยวคลิปจะสั้นไป เอาตัวรอดไว้ก่อนละครับ เราไปก็เสียเปรียบ วิ่งไปเลยข้างหน้ามีโกดัง เอ้ยนั่นบอทป่ะน่ะ เอ้ยบอทป่ะ โอ้ยตีตายเลยน่ะนะ โอ้ยอย่าพึ่งนะ ฉันยังไม่มีปืนอย่าพึ่งนะโอ้ยหายิงเฉยเลย เอาละน็อกได้แล้ว โอ้ ได้ปืนดีด้วยนี่หว่าเนี่ย ปืนแรงแห่งชาตินี่หว่า โอ้ สองตีข้างบนนั้นจะมาปะนึกว่ามีคน ไม่มีรถอ๋อเพื่อนเราไหม ไม่เป็นไร เฮ้ยกูยังไม่ฟาร์มเลยครับผม <laughs> ต้องขออภัยในคำหยาบนะครับ <laughs> ผมยังไม่ได้ฟาร์มเลยครับ <laughs> คลิปนี้เผยแพร่ไปทั่วโลกเลยนะ ผมว่ามี2ตัวข้างบนนะ ไม่รู้จะมาตอนไหน เราจะรีบฟาร์มแล้วต้องรีบหนีก่อนนะ ไม่รู้ว่าของเขาเยอะแค่ไหน ไปก่อนเลยครับเพื่อน ผมยัง ของได้ไม่เยอะเลยอ่ะ ยังฟาร์มได้ไม่เยอะเลย รีบใช่ไหมครับ ไปก่อนเลย เราไปของเราดีกว่า ดีนะที่เป็นบอท โอ้โห แล้วเขามีปืนดีด้วย ถ้าไม่เป็นบอทนี่เรา มีหวังตายก่อนเกมแน่ๆ เฮ้ย โอ้โห ของดีอีกแล้ว เฮ้ย AK ดีกว่า โอ้ยังเจ๋ง นี่ครับ อาวุธคู่ใจเฮ้ยโอ้ skin ปืนหายด้วยอ่ะไม่ได้โหลดทรัพยากรอะไร โอ้ skin สีส้มของผมหายด้วยโอ้โห ไม่ไรเดี๋ยว ไปที่โรงงาน ไปที่ทำงานก่อน พูดให้ดูสุภาพนิดนึงที่ทำงาน ไม่เป็นไรครับ ถึง skin ปืน ไม่มีก็เล่นออกเหมือนกันเดี๋ยว ออกแค่ไหนวะ <laughs> ไป ฟาร์มเยอะๆฟาร์มเยอะๆ มี AK นี่ก็ อุ่นใจไปกว่าครึ่ง แต่ถามว่าจะยิงเก่งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ วันนี้ บรรยากาศเป็นใจ ได้ไปคิวหนึ่งครับบอดครับ เพื่อนก็อยู่ไกลมาก เพื่อนก็น่าจะไปฟาร์มเมืองข้างบนนั่นหรอมั้ง ไม่เป็นไรครับเรามีอาวุธที่โหดที่สุด2กระบอกนี้แล้วเราก็ ไม่ห่วงอะไรแล้ว เติมยาหน่อยไหม เติมยาหน่อยก็ดีนะ เพื่อนชื่อหมูหยอง อ่านไม่ออกตัวเล็กเกิน โอเคนะครับบรรยากาศอย่างนี้ ไม่มีใครฟาร์มแหง อ๋อหอ เฮ้ยทำไมของเยอะจัง แม่น่าจะมี สโคป คูณ3ติดมาท่าหน่อยหนึ่งก็ยังดีโอ้ ปืนพกเหรอ บอกนี้ก็ไม่เลวนะ หรือจะเลว ไอ้ เอ้ย ไม่มีอะไร เอาเพื่อนเจ็บแล้วโอ้ เราอุตส่าห์จะไม่ไปแล้วนะเราเห็นคนอยู่อ่ะ นายไม่เห็นกับเราเหรอเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรครับ ไหนๆมาถึงนี่แล้วผมคงไม่ย้อนไปแล้วล่ะครับ ขอโทษด้วยนะนายโอ้โห ฉันไปฉันคงตายแน่เลยว่ะ ขอโทษด้วย เราอุตส่าห์หลบมาแล้วนะ เสียงเครื่องบินใช่ไหมโอ้โห นึกว่าเสียงอะไร นึกว่าแบบมันขี่รถมา <laughs> นี่ airdrop ไปเอาดีมะ ไม่มีรถไปอ่ะไกล เจอคาสักกระบอก ไป เฮ้ยดามปืนว่ะ ลายตาไหมฮะ ผมก็ลายตาเหมือนกัน <laughs> เก็บไปสองก่อนแล้วกัน เฮ้ยฝนตกว่ะ โอ้บรรยากาศดีแท้ฝนตก ฝนตกอย่างนี้ มาเล่นกันเถอะ เฮ้ยอะไรวะนะ เฮ้ยมันมีกับดักด้วยน่ะ อุ้ยอย่างเจ๋ง เออเว้ย แล้วเราใช้ไง เอ้า ต้องให้ใช้ไหมเนะ น่าจะใช้ได้นะเอ้ยเขาขึ้นว่าโจมตีกับขว้าง นี่เหรอ อ๋อถ้าขว้างไปมันจะยังไง ลองดูเลย เฮ้ย อ๋อ เฮ้ย ขว้างกระทะได้ด้วยอ๋ออันนี้คงไว้ให้ขว้างละมั้ง ไอ้กับดักเนี่ย เออเว้ย เฮ้ยดีว่ะ เฮ้ย แล้วไม่หายด้วยนะ เฮ้ย โดนอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋ง <laughs> อัปเดตใหม่เจ๋ง ผมทีแรกนึกว่าไม่ใช่อัพครั้งยิ่งใหญ่นะเนี่ย นึกว่าอัพแบบ เป็นแมตช์แบบว่ากิจกรรมอะไรอย่างงี้ไง อัพอย่างนี้ก็ดีดิ ไม่รู้จะเอาแผนที่นั้นไปไหนอีกหรือเปล่า ไม่ใช่ว่า อัพแล้วหาอะไรไม่เจอ ตายเหมือนกันนะอย่างนั้น โอ้ กินน้ำได้หน่อยหนึ่งละ โอเค เฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้ดาวน์โหลด อ๋อ สกินปืน เราจะเอาไปที่จำเป็นนะฮะ กระสุนนี้เยอะไปหรือเปล่า โอ้ฝนตกแรงมากอ่ะ นึกว่ามีคนขี่รถมา โอ้ ลืมไปนะว่าเรา ปรับแบบว่าเอฟเฟกต์เสียงอ่ะ ให้มันดังแรงขึ้นไง ให้มันแบบ ได้อรรถรสแบบ ยิงงูอะไรอย่างเงี้ย เสียงกระสุน ดาบ อีดาบ อีดาบ ไม่ได้เก็บเสียงไปไหนหมดวะ แผนที่นี้หายากอยู่นะ เฮ้ย เกาะเหรอ ดีเลย AK ไว้สำหรับจู่โจมครับผม หมวกเวล2มีแล้ว มาเข้าวงกันดีกว่าเรา อยู่ท้ายๆเลยดีครับ คลิปจะได้ยาวๆหน่อย EP ที่แล้วผม คลิปมันไอ้นี่ไง มันความจำมันเต็มพอดี <laughs> พอดีเครื่อง อีกเครื่องนึงไม่มีเมมเลย ทีนี้ใส่เมมเรียบร้อยแล้ว บันทึกได้ยาวๆ เฮ้ยวงใกล้นี่ว่ะผมก็ไม่ได้ดูแผนที่เลย นะ เป็นจุดอะไรที่มันดีมากเลย นี่เราที่อัปเดตใหม่แต่เราก็ไม่ได้อัปเดตอะไร เอามาออกดีกว่าเฮ้ยเด็กโซน เลดโซน เราวงก่อนได้ไหม เราขอบวงไปกันดีกว่า ข้างหน้าเลดโซน ก็ตายห่า ลงไปเลยลงไปเลย ไม่มีสโคปไก่เลยคูณ3เป็นเพราะเราไม่กล้าเข้าเมืองเลย ไอ้ของดีๆเลยไม่อยู่ เลยไม่มี เฮ้ย มีคนเก็บไปแล้วมั้ง ว่าแล้ว เฮ้ยสไนนี้ดีอยู่นะ MK47 เฮ้ย คงดีนะเนี่ย โอ้โห AK ฉันก็เสียดายนะเว้ย อ๋อ มันแต่ AK มันกระสุนมันน้อยไง เราใช้ไอ้ MK47 นั่นก็ได้ แล้วก็ M4 นี่แหละ งบน้อย เนี่ยมันฟ้าแรงอย่างเงี้ย ตกใจกันชิบหายอ่ะ มันต้องจำใจขี่ดิรถ <laughs> วงอยู่ไกลก็ตายอย่างนั้น ส่วนจะโดนยิงไม่โดนยิง มาเอาใจช่วยผมด้วยนะครับ <laughs> ดูดิ ขี่ผ่านเมืองมา เอาดิ เอาดิ เป็นไงบ้างตาย X หรืออะไร จำไม่ได้ ทำปุ่มไว้เยอะจำไม่ได้ โอ้โห แล้วขี่เข้าในเมืองนี้ จะมีทางออกที่ดีไหมเนี่ย เฮ้ย ผิดทางว่าเรา <laughs> ไม่เป็นไรครับ เลาะวงมันต้องออกไปข้างนี้ดิ <laughs> ไม่เป็นไร ล่อตีนเฉยๆครับ <laughs> ในเมืองไม่น่าจะมีคนละมั้ง น่าจะไปกันหมดแล้วแหละ ใครจะอยู่รอวงวะ <laughs> มีแต่เรา ไม่โดนดักนะเว้ย กลัวที่สุดคือโดนดักนี่ เนี่ยไม่ลงด้วยนะ เอ้ย ลงได้ละเฮ้ย ไป ปุ่มใหม่อะไรก็ใหม่ แถวนี้คนฟาร์มกันหมดแล้วเหรอ เอ้ยแดงว่ะ ดูดีเว้ย มืดตึ๊บ สว่างโล่เลย โอ้โห ผมว่าเรา ซุ่มไปดีกว่านะ ขึ้นบนเขาดีสุด แม่เสียดาย AK ว่ะ ไม่รู้อ่ะ ถ้าไม่เอา AK แล้วบอกนี่จะอยู่ไง เอา AK แล้วก็นี่เหรอกระสุนน้อย ยังต้องไปเจอข้างหน้าอีก นั่นไงว่าแล้ว เจอซุ่มว่ะ โอ้โห อ๋อใกล้เคียงใกล้เคียง บอกแล้วเราวิ่งอย่างนี้เนาะ โอเคอยู่กลางวัน EP แรกลบไป20วันนี้ขึ้นมาโห24เอ้ยได้อยู่ เฮ้ย นายหมูหยองยิงได้ตัวหนึ่งเลยเฮ้ย ไหน ตัวแรกเราบอทตัวสองอ่ะ ก็เหมือนจะบอท <laughs> อ้าว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเพราะว่า <laughs> ดูแล้วน่าจะ ยาวนะถ้าผมจะ บันทึกต่อก็ยังไงอยู่ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ